เนี่ยก็ถูกไปได้ ผัวทาง
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ ไม้นี่ก็ล่มแห้งครับผมFC จากบางบัวทองมันส่งคลิปมาให้เนาะครับเนาะ ซื้อตัวนี้เจ้าสิงห์ทองของพี่แอ้บางบัวทองครับผม เนี่ยผมก็สิได้ไปถ่ายคลิปให้เราครับลุ้นไปพร้อมกันครับพี่น้องครับ ภาพกีฬามันครับตัวนี้เป็นนกคาล่มครับหนึ่งกุกเสียงใหญ่ครับผม พี่น้องลุ้นพร้อมกันครับว่าสิได้ตัวไม้หรือเปล่าครับ อาจารย์แอร์เราเลยส่งคลิปมาให้ผม ลงให้พี่น้องได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทางต่อไปครับ กำลังเข้ารวมแล้วครับผม คู่กันยาวๆเลยครับนกเฉลยครับ ตัวนี้หนึ่งกุกเสียงใหญ่ครับพี่น้อง รุ่นไปพร้อมกันครับ เจ้าสิงห์ทองว่าสิเฮ็ดได้หรือเปล่าครับ เจ้าสิงห์ทองตัวนี้เป็นนกออดอ่อนนะครับผม เดี๋ยวผมได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเนาะพี่น้องได้ชมกันเนาะ ว่าเจ้า สิงห์ทองว่าเพิ่นสิเก่งส่ำใด เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปของอาจารย์แอร์ให้พี่น้องได้ชมกันครับเร็วๆนี้ครับ คอยรับชมกันไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ใกล้เขาแล้วครับ คู่ดีครับพี่น้อง ชมไปเลยภาพกีฬามันนะพี่น้องเด้อ พึบพึบพึบโอ้ย